นำตัวครับผม
สวัสดีครับเพชรบริตีเบียมยิมครับ
รอบนี้ก็ยังซ้อมอยู่ที่กับกุยที่เบมยิมนะ
ทีม ครับผม
กี่วันรอบนี้
รอบนี้ก็ตั้งแต่ปีใหม่ครับ
โอ้ยนี่ซ้อมมาเดือนวานเลยเหรอ
ครับ
โอ้ซ้อมนี่เราเป็นมวยยังไง
มวยเขา
มวยเข่าเจอกับพลายพยัคฆ์ได้รูปร่างเนื้อตัวน่าจะไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบมั้ง
น่าจะเสียแบบสักนิดนะครับ
เขาหนาหน่อยไหมหรือว่าไงเราอาจจะเตี้ยกว่าเขานิดนึง
ครับ
เราสูงเท่าไหร่
175ครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่ของเรา
ประมาณ57 58ครับ
อ๋อเปรียบนิดนึงนะเราเป็นมวยประเภท
มวยเข่าครับ
อ๋อในวันนี้เข่าชนเข่านะ
ครับผม
เคยชกกันมาสองครั้งไหมเหรอเห็นว่าเป็นไงแพ้เขาหมดเลย
ใช่ครับ เคยแพ้ครับครับผม
ตั้งแต่เด็กๆไหมเนี่ยตอนนั้นชกที่ใต้ตอนนั้นกี่โลชกอะ
ตอนนั้น30
อ๋อแต่ว่าโตขึ้นมานี่ยังไม่เคยชกกันนะ
30ต้นๆครับผม
วันนี้120มื้อเช้าอย่าไปสร้างเกินเท่าไหร่
พอดีครับมาจุด2 จุด 4ครับ
อ๋อก็ตอนนี้ผ่านฉลุยแล้วนะ
ครับ
เวทนี่โอเคไหม
ก็
ใหญ่ไปไหม
ไหนเขาก็ลดลงมาด้วยครับ
อ๋อเขาโหลดลงมาของเรานี่ขยับขึ้นไป
ครับผม
เอาละลูกหลานจากจังหวัด
นครศรีธรรมราชครับ
นครศรีธรรมราชนะเอาสามไฟเป็นไงบ้างผลงานเรา
ก็
ชนะเท่าไหร่สามไฟเนี่ย
ชนะไปนะครับ
ชนะไฟหนึ่งที่เหลือสองไฟแพ้
แพ้ ครับ
วันนี้เจอกับไอ้คู่ปรับเก่านี่ยังไงดีคิดว่าต้อง
ต้องเกิดแล้วครับ
ตีไข่แตกไหม
ต้องปีให้แตก
นี่จำความได้กี่ปีได้ชกเขามา
5-6 ปีแล้ว
ล่าแค้นในวันนี้นะ
ครับ
ต้องถามโคอินว่าได้ไม่ได้วันนี้นะช่องสามนะ
ครับ
อ่ะควักเลยครับเชียร์เลย
ครับมากไปน้องชาวใต้เฮ้ยเจอใจเป็นโปรดิด้วยนะครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคครับกับผมนี่ครับไป แนะนำตัวครับ
สวัสดีครับผมปลายพยัคฆ์สอลงไม้ครับ
วันนี้เจอกับเพชรปวริศเคยเจอไหม
เคยเจอครับ
กี่ครั้ง
เคยเจอสองครั้งครับ
เป็นไง
ชนะ
ชนะหมดเลยร้อยเท่าไหร่บ้างที่เจอกันมา
เจอเมื่อตอนเด็กๆครับ
อ๋อเด็กๆตอนนี้โตแล้วตอนนี้วันนี้ร้อยเท่าไหร่120 เมื่อกี้เกินไปเท่าไหร่
กับ เกินปอนด์นึง
ปอนด์หนึ่งเราซ้อมอยู่ที่ไหนสอสมัยหรือที่
ซ้อมไป40,000ครับ
เพชร40,000ที่ใต้เลย
กับ
กี่วันนะ
ซ้อมอยู่เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งคู่ความคู่ซ้อมไม่ต้องพูดถึงนะที่นั่นนะเยอะ
กับ
เราเป็นมวยสไตล์
มวยเก่าครับ
มวยเข่าคู่ต่อสู้
ก็มวยเก่าครับ
เข่าชนเข่าเราได้เปรียบอะไรก็บ้างวันนี้สูงหรือว่าไง
ได้สูงครับ
ความสูงนะเราสูงเท่าไหร่เอ้า
180 กว่าครับ
น้ำหนักปล่อยๆ
58 59อายุ19
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว ผลงานเป็นไงสามไฟบอกทางบ้านชื่นใจหน่อยสิชนะกี่ไฟ
ชนะ1แพ้2ครับ
ชนะหนึ่งแพ้สองล่าสุดที่แพ้แล้วชนะ
แพ้ครับ
แพ้ใครวันนั้น
แพ้คอปเตอร์ครับ
ร้อยเท่าไหร่วันนั้น
122ครับ122ครับ
วันนี้120 บีบไปไหมหรือว่าพอดี
ครับ พอดีครับ
พอดีนะคุมได้คุมนะคุมกิโลได้เนี่ย
2-3 โลครับ
ได้นะอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
นครศรีธรรมราช
อ่ะควักเลยครับเชียร์เลยวันนี้
ว่าพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชเป็นกำลังใจผมด้วยครับทำเต็มที่ครับ
เต็มที่
ครับ
โอเคขอบคุณครับผมไป